เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงศีลแล้วทรงพระสุรายทรงพระพุทธปฏิมาชัยวัดรัชกาลที่เก้าพระคันธรราชองค์ใหญ่รัชกาลที่สิบพระคันธรราชจีนนั่งรัชกาลที่สิบพระคันธรราชจีนยืนรัชกาลที่สิบพระคันธรราชบันไดรัชกาลที่สิบพระคันธรราชรวงข้าวรัชกาลที่สิบพระบัวเข็มพระพลเทพพระโคสุภราชและทรงประพรมพืชต่างๆทรงโปรยดอกไม้และถวายพวงมาลัยที่พระพุทธรูปทุกองค์ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระคันธรราชทรงอธิษฐานขอความสมบูรณ์แห่งพืชผลของราชอาณาจักร พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีพืชมงคลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่พระยาแรกนาและพระราชทานพระธรรมรงค์กับพระแสงประตักแล้วทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมผู้เป็นเทพีในการแรกนาขวัญเนื่องในวันพืชมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานที่ทรงปลูกทั้งหมด หกพัน ได้แก่ พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งพันธุ์ข้าวกขสี่สิบสามพันธุ์ข้าวกขแปดสิบห้าพันธุ์ข้าวกขแปดสิบเจ็ดและพันธุ์ข้าวกขหกจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมเข้าในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเพื่อนำไปใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับเพาะปลูกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพระราชทานแก่พสกนิกรและชาวนาเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมตามพระราชประสงค์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอเล็กซ์ไกเกอร์ซอเฟียเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางอาลีน อองตวน ฟัดดุลภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายคเนศ ประสาทการ เอกอัครราชทูตเนปาลประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางอนิมาอาจารยทการภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเบนาโด กอโดบา เตโย เอกอัครราชทูตสหรัฐเม็กซิโกประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางอาเดรียนา เมนเดส มูกีอาภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย